สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องยายไม่กินแซ่บค่ะ ยายไม่พามาอาบแดดจ้า มื้อนี้เป็นมื้อที่หนาวที่สุดในรอบปี ตอนนี้อุดร สิบเอ็ด องศาค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมา สิบสอง แล้ว สิบโมงแล้วค่ะ สิบโมงแล้วยัง สิบสอง องศาค่ะ ยายไม่หนาวแห้งขอมาอาบแดด ขอมาอาบแดดอยู่ลานจอดรถก่อนค่ะ ไม่ไหวค่ะ หนาวมากเลยละ ลานจอดรถกว้างมากค่ะ หนาวจ้ะพี่น้อง ขนาดเพิ่นบ่ได้เปิดแอร์กันเลยนั่งหนาว ได้ขอมาอาบแดดจักหน่อย ขอมาอาบแดดให้อุ่นๆสักหน่อยก็กลับไปทำงานต่อดูลมสิ สิบสอง องศาค่ะตอนนี้ อุดรธานี ขนาดแดดออกเปรี้ยงๆค่ะ สิบสอง องศาจ้า ถ้าอากาศหนาวมาทักทายพี่น้องจ้า อากาศหนาวมาทักทายค่ะ โอ้หนาวแห้งค่ะพี่น้องจ้า มันหนักอีหยัง มันหนักอะไรตัวตัว ขออุ่นจักหน่อยนะคะ อุ่นจักหน่อย อุ่นจักหน่อย อุ่นจักหน่อยก็ทำงานต่อค่ะ หนาวว่าพี่น้องทางคุณ ขนาดประเทศไทย ขนาดอุดร สิบสอง องศาประเทศไทยแค่นี้นะ ต่างประเทศที่มาตกเพิ่นคือสิหนาวคักเนาะ โอ้ ยายไม่คือสิอยู่บ่ได้ดอกคันมีหิมะนะ แต่หนาวส่ำนี้ก็สิตายอยู่ ไปจ้าพออุ่นแล้วก็ จักหน่อยไปเฮ็ดงานต่อค่ะถ้าหนาวเนี่ยก็สิย่างชะแวบออกมาต่อค่ะ สวัสดีค่ะ